นี่ค่ะลูกค้าตัวนี้นะคะจะเป็นงานแป้นคาบูค่ะ ตัวนี้จะเป็นงานของ เค ที ซี นะคะ ลูกค้า แล้วตัวนี้มีหลายสีด้วยนะ มีครบจบเลยนะคะ แล้วก็มี แบบว่าครบจบแบบนี้งานสวยๆแบบนี้นะคะ มีน็อตให้สองตัวนะในซองนะคะ ตัวนี้จะมีสีทองนะคะ สีดำแบบนี้ สีแดงนะคะ ลูกค้า มีหลายสีนะพี่ๆ แต่ว่าของมันยังยังไม่เข้านะคะ ลูกค้า เหลือแค่สามสีแล้วนะคะ พี่ๆ ตัวนี้นะคะ ลูกค้าบอกเลยว่าใครอยากได้เอาไปแต่งคาบูนะ จัดไปได้เลย อุ้ยมีสีดำด้วย มีสีดำด้วยนะทุกคนนี่ สีดำนะคะ ลูกค้านี่นะนี่ งานสวยๆแบบนี้นะคะ เป็นงาน ซี เอ็น ซี นะคะ ลูกค้าตัวนี้นะไม่หลุดไม่ลอกง่ายนะคะ งานสีสวยๆเลยในราคาหลักสิบนะคะ ใครสนใจจะกดนะ จิ้มได้ที่ตะกร้าเหลืองด้านล่างซ้ายมือได้เลย สต็อกเยอะสต็อกแน่นนะคะ ลูกค้า นี่ สต็อกแน่นๆเลยนะ ใครอยากได้นะคะ กดสั่งซื้อมาได้เลยนะคะ พร้อมจะส่งนี่สีเงิน ลูกค้าไม่ต้องรอของนะคะ พี่ๆ หนูมีพร้อมส่งเลยนะ ใครสนใจจิ้มมาได้เลยค่ะ